เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะชะตากรรมไบเดนกับสงครามรัสเซียยูเครนถ้าแพ้ยับตามโพลเตรียมเจอจัดหนักการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐค่ะก็มีขึ้นวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งที่เดิมพันสูงมากสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะเพราะว่าพรรคเดโมแครตกำลังตกอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นผู้นำเสียงข้างมากในสภาคองเกรสแล้วเพราะว่าถ้าดูจากการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐค่ะจริงๆแล้วในแทบทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็มักจะเป็นฝ่ายชนะค่ะขณะที่ผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดก็พบว่าคะแนนนิยมของไบเดนยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำค่ะคือประมาณ 40% โดยเงินเฟ้อเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรคเดโมแครตมากที่สุดค่ะและล่าสุดค่ะในวันนี้นะคะ 8 พฤศจิกายนที่ Blockdit Finnomena News Update ก็ได้พูดถึงประเด็นเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐค่ะว่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นโลกอย่างไรซึ่งในเนื้อหาก็มีใจความส่วนหนึ่งที่ระบุว่า 8 พฤศจิกายนเป็นวันเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐซึ่งเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างพรรคเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันซึ่งผลแพ้ชนะไม่ได้ส่งผลแค่สหรัฐประเทศเดียวค่ะแต่ยังกระทบไปต่อสถานการณ์โลกรวมถึงตลาดหุ้นด้วยชัยชนะส่งผลยังไงต่อเมืองของสหรัฐแล้วก็สถานการณ์โลกสำหรับผลโพลในตอนนี้นะคะหลายสำนักเชื่อว่ารีพับลิกันจะครองเสียงข้างมากในสภาค่ะซึ่งถ้าหากรีพับลิกันค่ะสามารถครองเสียงข้างมากได้แค่สภาเดียวก็มากพอแล้วที่จะทำให้แผนการของโจไบเดนไม่เป็นไปตามที่หวังค่ะนี่ก็จะส่งผลกระทบไปในระดับโลกด้วยทั้งประเด็นว่าจะช่วยเหลือยูเครนต่อไปไหมแผนการสู้โลกร้อนของไบเดนก็จะต้องเผชิญอุปสรรคและแน่นอนค่ะว่าเรื่องสำคัญเลยถ้าหากพ่ายแพ้ไปตามโพลเนี่ยไบเดนเนี่ยไม่รอดแน่เนื่องจากจะถูกสภาคองเกรสสอบสวนจัดหนักในทุกๆเรื่องเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเดโมแครตชนะทั้งสองสภาแบบพลิกความคาดหมายนะคะก็จะเปิดทางสะดวกให้ไบเดนออกกฎหมายได้หลายฉบับในช่วง 2 ปีที่เหลืออยู่ในทำเนียบขาวค่ะทั้งเรื่องสิทธิการทำแท้งการปฏิรูปตำรวจแล้วก็สิทธิในการลงคะแนนค่ะเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐส่งผลต่อตลาดหุ้นยังไงบ้าง VOA ไทยค่ะรายงานว่าบริษัทที่ปรึกษาด้านการเงิน State Gas ชี้ว่าผู้ลงทุนราวๆ 70% ดูจะเทไปกับชัยชนะของพรรครีพับลิกันในทั้งสองสภาค่ะแต่จากครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าฝ่ายใดจะได้ครองเสียงข้างมากในสภาสหรัฐก็จะส่งผลให้ตลาดหุ้นอยู่ในแดนบวกอยู่แล้วค่ะทางรายการของเรานะคะคัดมาตรงส่วนของงบกลาโหมค่ะจริงๆแล้วมีอยู่หลายเรื่องราวด้วยกันนะคะในส่วนของงบกลาโหมเนี่ยเขาระบุว่าหากฝั่งรีพับลิกันชนะทั้งสองสภานะคะงบดังกล่าวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แต่ว่าไม่ว่าใครจะชนะงบด้านนี้เนี่ยคาดว่าจะพุ่งสูงต่อไปจากความขัดแย้งในยูเครนค่ะ นี่ฉายแสงไปยังหุ้นอย่าง Lockheed Martin ค่ะ เขาเป็นบริษัทค้าอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ หรือแม้แต่ Raytheon Technology ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านการบินและอวกาศ ผู้ให้บริการข่าวกรอง แล้วก็เป็นผู้ผลิตด้านการป้องกันที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วย จากตอนนี้นะคะ ดัชนีหุ้นในกลุ่มดังกล่าวนี้ปรับพุ่งขึ้นเกือบ 10% แล้วในปีนี้ค่ะ ซึ่งมาฟังกันนะคะว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินพูดถึงสหรัฐไว้ว่าอย่างไรนะคะ ในเรื่องของสงครามยูเครนนะคะเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินค่ะ ก็ได้ตอบคำถามสื่อในเรื่องต่างๆ ในงานวลาดี Discussion Club ค่ะที่รัสเซีย ซึ่งเนื้อหาบางส่วนนะคะ ปูตินก็กล่าวไว้อย่างน่าสนใจค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Blockdit The State Time นะคะที่เขาได้เรียบเรียงมาให้มีใจความบางส่วนค่ะที่ระบุเอาไว้ว่า ซึ่งประธานาธิบดีปูตินค่ะ เขาก็พูดถึงสหรัฐโดยประกาศว่าสหรัฐเนี่ยได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถนำเสนอสิ่งดีๆ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อโลกได้แล้ว แม้กระทั่งพันธมิตรชาติตะวันตกของตัวเอง สหรัฐก็ยังนำความพินาศมาให้ อย่างเรื่องของ EU แล้วก็พลังงานจากรัสเซียที่สหรัฐเข้ามาบงการบ่อนทำลายจนเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของ EU อยู่บนขอบเหวของความล่มสลาย ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สหรัฐก็ประพฤติตนเหมือนกับเป็นผู้ปกครองโลก พอไม่ชอบใจใคร ใครเห็นคิดต่างจากตัวเองก็หาเหตุเข้าแทรกแซงทำลายล้าง โดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่ตามมาต่อผู้คนในชาติเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอิรัก ลิเบีย ซีเรีย อัฟกานิสถาน จีน ซึ่งทำให้ชาติต่างๆระมัดระวังสหรัฐมากขึ้น จนในที่สุดความสัมพันธ์ก็จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์เท่านั้น แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเรื่องเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อค่ะว่าทางด้านฝั่งการเมืองของสหรัฐเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งฟังจากคำพูดของปูตินแล้วไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยก็เป็นเรื่องยากที่สหรัฐเนี่ยจะกลายไปเป็นตัวแปรให้สงครามในรัสเซียยูเครนจบลงอย่างสงบได้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงสหรัฐก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชนชั้นสูงในตะวันตก ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนตัวเองหรือว่าเพื่อนร่วมโลกเป็นหลักอยู่ดี
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้100%ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับมี 2 แบบให้เลือกสรรนะครับสีเหลืองเบนิฮารุกะกลิ่นหอมรสหวานสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น 1 กล่องครับขนาด500 กรัมในราคาเพียงแค่329 บาทโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อ2กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันทีโทรเลย 021146663 ครับ